นี่เป็นทีมที่ 5 ของระดับมัธยมศึกษาแล้วนะครับทีม Giant จากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตครับ
ก็อยู่แถวๆซีคอนสแควร์นี่เองนะคะถ้าอย่าแปลกใจถ้ากองเชียร์เยอะเป็นพิเศษนะคะ ข้างหน้านั่นอะไรคะกรง
เป็น ครับ ลักษณะเหมือนนักโทษนะครับ
<laughs> ค่ะ โอ้โยนสูงมากค่ะ
โอ้พลาดซะแล้วครับแม่
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการตกแค่ส่วนหนึ่งก็จะถูกตัดน้อยหน่อยนะคะแต่ถ้าแบบตกลงมาทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ ก็จะโดนเยอะหน่อยค่ะ นี่เป็นท่า straddle jump นะคะเมื่อสักครู่นี่เป็นท่า herky ค่ะ เป็นท่าบังคับทั้งนั้นนะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่ดูรายการนี้อยู่นะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะลองทำทีมนะคะในโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยของตัวเองบ้างเนี่ยศึกษากฎกติกาให้ดีๆนะคะเพราะว่ามีหลายทีมทีเดียวที่ บางทีศึกษากฎไม่ละเอียดนะคะแล้วก็ขาดท่าบังคับหลายๆท่าไปซึ่งจริงๆแล้วเป็นท่าที่ไม่ได้ยากเลยนะคะ ท่าบังคับแต่ละท่าเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยคือตัดไปถึง10คะแนน
ครับ
ซึ่งน่าเสียดายอะค่ะซึ่งเป็นท่าที่แบบง่ายๆยังเตะขึ้นไปเงี้ยไม่เกิน90องศานะคะเราก็เตะได้อยู่แล้วใช่ไหมคะบางทีลืมอะค่ะไปทำท่ายากท่าอื่นแล้วก็ลืมท่าบังคับ
ครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องศึกษากติกาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โหท่านี้
สวยงามครับ
ค่ะ นี่ถือว่ากำลังใจน้องเขาดีมากนะคะถึงจะพลาดไปแต่ก็ยังกลับมา
ครับ สมาธิต้องดีนะครับเสียแล้วเสียไปครับต้องมองไปข้างหน้า ช่วงเชียร์เดี๋ยวนี้ไม่ได้บังคับแล้วนะครับ
ไม่ได้บังคับค่ะ เป็น เสื้อหรือเป็นหมอนหรือเป็นอะไรคะ อ๋อเป็นห่อผ้านะคะแบบพวกนักโทษจะหนีหรือเปล่าคะ น่ารักนะคะดูท่าค่ะ มีการเปลี่ยน mood ของเพลงที่ค่อนข้างจะเนียนนะคะ เท่าที่ดูโรงเรียนนี้คุณศักดิ์ครับ formation ของเขาที่ใช้นี่ค่อนข้างเคลียร์
ครับ
แล้วก็มีหลายแบบนะคะลูก เรื่องนี้จะได้คะแนนนะคะ
แจนครับจากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต